มีใครบางคนส่งสัญญาณ ให้ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ยื่น ฟ้องขับไล่ ผู้ที่บุกรุก ยึดที่ดินการรถไฟ เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ ให้ออกจากพื้นที่ ไอ้คนที่จะมานั่ง คนที่จะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยมันจะต้องมีกองทุน มีกระสุนดินดำที่จะไปส่งให้กับพวกผู้สมัครสสไม่ใช่มานั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วยังจะแบมือขอเงิน ขอกระสุนดินดำ จากนายใหญ่อยู่มันก็ไม่มีประโยชน์นี่เขาจะเอาเรื่องสองสามเรื่องนี้แหละครับมาตัดสินใจว่าจะเอาใครเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ถ้านายอนุทินยอม ข้อแม้นะครับถ้านายอนุทินยอม และเงื่อนไขที่เขาจะส่งให้นายอนุทิน เพื่อให้ไปบอกนายเนวิน ว่า ให้รับเงื่อนไขนี้ คืออะไรครับ ผมได้รับข่าว จากสหภาพแรงงานการรถไฟแห่งประเทศไทย มีใครบางคน <laughs> ส่งสัญญาณ ให้ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ยื่น ฟ้องขับไล่ ผู้ที่บุกรุก ยึดที่ดินการรถไฟ เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ ให้ออกจากพื้นที่ คือมันฟ้องไม่ยากนะครับ ไอ้ที่ไปฟ้องศาลปกครองไอ้ที่ไปฟ้องนั่นฟ้องนี่เนี่ยคือเขาเรียกว่าฟ้องแก้เกี้ยว เพราะขั้นตอนนี้เนี่ยมันเหลือเฉพาะขั้นตอน ฟ้องขับไล่ ผู้ที่บุกรุก ที่ดิน การรถไฟแห่งประเทศไทยออกไปแค่นั้นนี่คือขั้นตอนที่แท้จริงแต่ว่า ด้วยความสมยอมกันทางการเมืองด้วยการเกลี่ยเสีย กันทางการเมืองเนี่ยเขาก็จึงไม่ใช้ หมากนี้ ไม่ใช้วิธีการยื่นฟ้องขับไล่ ก็มีประชาชนอยู่ เกือบพันราย นะครับเกือบเกือบพันรายเก้าร้อยกว่า ที่ครอบครองที่ดินในบริเวณ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ ทิศเหนือและทิศใต้ ของ รางรถไฟ ที่ตัดเข้าไปที่ แหล่งหิน แกรนิตบาลาด ที่เขากระโดง ที่รัชกาลที่หกได้ออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนไว้เมื่อร้อยกว่าปีก่อน และศาลฎีกาก็ตัดสินเป็นเด็ดขาดแล้ว ว่าที่ดิน ตามพระราชกฤษฎีกาที่ออกเมื่อร้อยกว่าปีก่อนที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกท่านได้ทรงออกพระราชกฤษฎีกานั้น พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย มันจบแล้วครับเรื่องนี้เรื่องเขากระโดงมันจบแล้วว่างั้นเถอะ ไอ้ที่ติดชึ่งกันนี่คือ อาศัยระเบียบอาศัยเทคนิคกฎหมายแบบศรีธนญชัยนะแต่ไปก็ไปไม่สุดเพราะว่าที่ดิน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่นั้นน่ะมันเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยสมบูรณ์ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาสองฎีกาแล้วครับ สองฎีกาแล้ว แต่ การรถไฟแห่งประเทศไทยไม่ใช้ไม้แข็งนั่นคือฟ้องขับไล่ แต่สหภาพแรงงานการรถไฟบอกผม ว่า ได้ข่าว ได้ข่าวว่าผู้มีอิทธิพลผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญสั่งการ มาที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและสั่งต่อมาที่ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยไปที่ฝ่ายนิติกรของการรถไฟแห่งประเทศไทย ให้เตรียมดำเนินการ ฟ้อง ขับไล่ ราษฎรเก้าร้อยกว่าราย ที่มีที่ดินอยู่ในการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยให้ออกไป จะยื่นฟ้องกันเร็วที่สุด แล้วใครมีที่ดินอยู่ในนั้นครับ อันดับหนึ่ง นายชัยชนกชิดชอบ เลขาธิการพรรค ภูมิใจไทย นายชัยชนกก็ประกาศแล้วนี่ครับว่าพ่อเขาชื่อเนวินแม่ชื่อกรุณา พ่อกูชื่อเนวินแม่กูชื่อกรุณาชิดชอบ กูมีหน้าที่ตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยประกาศแล้ว คนรู้กันทั้งประเทศแล้ว นายชัยชนกชิดชอบมีทั้งที่ดินมีทั้งบ้าน นายเนวินนางกรุณาชิดชอบมีทั้งที่ดินมีทั้งบ้าน นายศักดิ์สยามชิดชอบ แล้วก็ยังมีที่ดินของบิดาของนายเนวินก็คือ ท่านชายชิดชอบแล้วก็ ภรรยาของท่านแต่ว่าทั้งคู่ได้เสียชีวิตไปแล้วก็ ที่ดินก็ตกเป็นกองมรดกของตระกูลชิดชอบ แล้วมีใครอยู่ในนั้นอีกครับ นายอนุทินจาญวีรกูล <laughs> นายอนุทิน ไปแอบมีบ้านอยู่ที่เขากระโดงตอนไหนไม่รู้ เออแต่ชื่อทะเบียนบ้านอยู่ในนั้นล่ะ เพราะเวลาไปเลือกตั้งก็ไปเลือกแต่บุรีรัมย์เนี่ยครับ เนี่ย ทั้งหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ทั้งเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยล้วนครอบครอง ทั้งอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ ที่บุกรุก หรือตั้งอยู่บนที่ดิน การรถไฟแห่งประเทศไทยบริเวณเขากระโดงทั้งสิ้น ก็นายใหญ่เขาสั่งมาแล้ว ว่าให้รีบฟ้องขับไล่พวกนี้ ออกไปจากที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยถ้าไม่อยากฟ้องขับไล่ก็ต้องให้นายอนุทินยอมรับเงื่อนไขย้ายออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ได้ปลดออกจากรัฐบาลครับแต่ให้คุณย้ายกระทรวง ย้ายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปอยู่กระทรวงสาธารณสุข เห็นไหมครับ นี่คือเงื่อนไขที่เขาจะยื่นเงื่อนไขนี้ต่อ ต่อนายอนุทิน ท่านทั้งหลายเห็นไหม ท่านเห็นภาพแล้วบอกแล้วไงครับงานนี้ พ่อใหญ่ทักษิณเขาไม่มีวันยอมพ่อใหญ่เนวินหรอก ต้องสู้กัน ในเรื่องนี้ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรในเรื่องนี้ ตรงจุดเกี้ยเสียกัน จุดที่จะต้องสมยอมกันก็คือจุดนี้แหละครับ อยากจะถูกฟ้องขับไล่ ออกจาก ที่ดินเขากระโดง เขาก็จะยึดสนามฟุตบอลปราสาทสายฟ้าคืนมา ยึดส่วนหนึ่งของสนามช้างเซอร์กิตคืนมาด้วยเพราะทั้งสนามฟุตบอลเนี่ย ปราสาทสายฟ้านี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทั้งสนามฟุตบอลสเตเดียม ทั้ง สโมสรฟุตบอลสนามฝึกซ้อมทั้งหมดอยู่ในที่ดิน การรถไฟแห่งประเทศไทย ส่วนหนึ่ง ของสนามช้างเซอร์กิต ก็รุกเข้ามาในที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยพูดง่ายๆก็คือถ้ายึดมาแล้วถนนมันก็ไม่ครบเลยครับมันก็ขาดไปนะเพราะว่าส่วนหนึ่งมันไหลเข้ามาในที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ช้างเซอร์กิตนี่แหละให้จับตาดูว่า เขาจะยอมกันไหม เขาจะลงกันไหม มีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นเดิมพัน เพราะพรรคเพื่อไทยเขาต้องการชนะเลือกตั้ง เขาเชื่อ เขาเชื่อว่าถ้าเขา ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเป็นคนของพรรคเพื่อไทยจะทำให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง ได้สสเป็นลำดับหนึ่ง เขาเชื่อจริงหรือไม่เราไม่รู้แต่ผมคนหนึ่งครับ <laughs> ผมไม่เลือกพรรคเพื่อไทย ไม่มีวัน ไม่มีวันจะไปเลือกพรรคเพื่อไทย อันนี้บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่า พูดไปหรือจะไปเลือกเขาผมยืนยันว่าไม่เลือกแต่เขาเชื่อว่าเขาจะชนะ ก็แล้วแต่เชื่อก็เชื่อไป